สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Rainy's Kitchen นะคะ วันนี้เราจะมาทำยำมาม่ารวมมิตรกันค่ะ เมื่ออาทิตย์ก่อนเราได้ไปเที่ยวกันมานะคะ ได้ทานแต่อาหารฝรั่ง กลับบ้านมาต้องทำอาหารไทยค่ะ ที่มีรสชาติเผ็ดนิดหน่อย เพราะว่าส่วนตัวไม่ได้ทานเผ็ดเยอะนะคะ แล้วโชคดีที่ผักที่บ้านที่ปลูกเอาไว้ สุกสามารถเก็บเกี่ยวได้ทันพอดีเลยค่ะ นี่คือกะหล่ำปลีจิ๋วนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดไปทำยำกัน ขึ้นช่ายก็มีนะ ส่วนพริกอันนี้ปลูกในกระถางหน้าประตูห้องอพาร์ตเมนต์ค่ะ ก่อนอื่นเรามาต้มกะหล่ำปีให้สุกตามที่ชอบกันก่อนค่ะ พอสุกแล้วจับน็อกน้ำเย็นทันที ถ้าใครไม่ชอบแบบนี้สามารถใช้กะหล่ำปลีดิบได้นะคะ ต่อด้วยการต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจนสุกค่ะ แต่ว่าไม่ต้องเละเกินไปนะ เราจะไม่เน้นแป้งค่ะ เราจะเน้นเนื้อสัตว์ เพราะฉะนั้นซองเดียวก็พอ ใช้หม้อเดียวกันนี่แหละค่ะ ลวกหมูยอ ส่วนนี้คืออาหารทะเลรวมมิตรแบบแช่แข็งนะคะ ที่จริงเขาสุกมาอยู่แล้วแหละ แต่เราก็เอามาลวกอีกทีเพื่อความแน่ใจ จากนั้นเทน้ำที่ลวกอาหารทิ้งหรือจะใช้หม้อใบใหม่เลยก็ได้นะคะ เติมน้ำสะอาดเข้าไปแล้วตามด้วยหมูสับ แล้วรวนหมูสับให้สุกเลยนะคะ เมื่อทุกอย่างสุกเรียบร้อยมาปรุงน้ำยำกันเลยค่ะ ใครชอบรสชาติไหนปรุงแบบนั้นเลยนะคะ เปรี้ยวหวานเผ็ด แล้วแต่เลยค่ะ ใส่หมูสับที่รวนจนสุกแล้วลงไป ตามด้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ลวกแล้ว อาหารทะเลรวมมิตรและหมูยอ ใส่หอมซอยสักหน่อย พร้อมด้วยผักที่เก็บมาจากระเบียง แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากัน แค่นี้ก็ทานได้แล้วจ้า มาจ้า มาทานข้าวด้วยกัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ